เพื่อนๆวันนี้ยายพินพา FC มาซื้อบอนเนาะ แฟนคลับยายพินถ้าเกิดใครอยากได้บอนให้ยายพินพามาซื้อพามาได้อยู่นะเนี่ย แต่หมดแล้วนะหนุมานจองถนนเนี่ย ยายพินเอาไปต้นหนึ่งแล้วก็ FC ยายพินมาจากเมืองกาญ
เนี่ยถ้าเข้าใบแหลมมันขายเป็นพันเลยเนี่ย ผมเกรงใจ
ใช่
จะขาย
เกรงใจทำไมล่ะ
มากไปเพราะว่าไม่เคย ถ้าไปใบแหลมเนี่ยมันขายอย่างน้อยๆอ่ะ2,000 3,000เนี่ยมันมีหน่อเยอะ
ใช่หน่อมันเยอะเนาะ มาจากเมืองกาญเลยมาให้ยายพินมา
มาจากการเลยเมื่อก่อนผมเป็นทหารอยู่การ
อ๋อ
การต้องลดแล้วอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นทหารอยู่การต้องลดแล้ว
<laughs> เนี่ยอีนี้อะไรมันสวยมากเลยเนี่ย
<laughs> เมื่อก่อนเป็นทหารอยู่การจริงๆ
อ้าวงั้นต้องลดให้ผมแล้วผมอยู่การ
ใบบาง
คนรอเก้า
เมื่อก่อนผมอยู่รอไอ้คนเก้า
ตามมาจากคลิปยายพินนะคะยายพินพามาอยู่ เจ้าของตอนแรกยายพินมาตั้งโอ้โหหลายรอบมากมาถ่ายรูปไอ้สีแดงอ่ะจนสีแดงยุบไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
หน้าท้องนะถ้ามันด่างอีกหน่อยนะต้นนึงโอ้โหหลายตังค์เนี่ย ผมก็รู้นะแต่ผม
ผม
ขายโหดไม่ไหว
เนาะ สวยๆทุกต้นจ้ะถ่ายมาตั้งแต่อันนี้สีเขียวเข้มจนเริ่มสียุบแล้วเนี่ย
เนี่ยดูที่เนี่ย
นี่หัวเบ้อเร่อ หัวใหญ่
หัวมันเริ่มเลยเนี่ยแถมให้เลย พกหลงอ่ะเอาไปเถอะมันก็สวย
พวกหลงที่บ้านเยอะ
เยอะเหรอ
เยอะครับ
เยอะจะเอาอะไร
เยอะจะเอาอะไรล่ะ
บ้านเลยที่บ้านผม
มันไม่มีอะไรแล้ว
ตอนแรกจะพินว่าไอ้นี่นะเนี่ย อะไรนะวัวแดงแต่มันไม่ใช่วัวแดงเนาะ
หมดเยอะ
ก้านใบมันสวยมากเลย
ไม่ใช่
ตรงกระดูกอะไม่ใช่
วัวแดงทีนี้ผมไม่มีหน่ออีกแล้วเนี่ยหายาก
แล้วดูป้ายเนี่ย สวยมาก
ไม่ใช่วัวแดงไม่ใช่หน้าวัวแดงไม่ใช่
ไม่ใช่เห็นแวบๆนึกว่าบัวแดง
ใช่วัวชมพูวะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยบอนสวยกระดูกมันสวยเนี่ย
ก็ ดูที่นี่ กระดูกเนี่ย
กระดูกบอนสวย
มันสีขาว ถ้าวัวแดงนู่น
ใช่
นู่นวัวแดงอยู่นู่นยังไม่ได้แยกอีกบานเลย
พระยายพินพามานะหมดเป็นสวนป้าทองดีหมดไปหนึ่งสวนแล้ว
ต่อไปเขาเล่นสนก็มาดูสนเดี๋ยวผมจะลงสน
ได้
โอ้โหสน สนจริงๆไม่น่าเล่นนะ
เนาะ
จริง
จับเยอะ
มันตายง่ายเลย นี่เมื่อก่อนบานตำราเนี้ยสนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ชายชน
ตายหาเล่นของที่ว่ามันแยกหัว
ไอ้เล่นเนี่ยเล่นบอล
อย่างงี้ได้กำไรแต่ถ้าสนน่ะ มันตอนแล้วเสียกิ่ง
นี่อันนี้
ตอนแล้วเสียต้นแม่
เขาขายต้นไม้อยู่เมืองกาญนะเนี่ย
นะ
จ้ะ เนี่ยร้านต้นไม้อยู่เมืองกาญที่ว่าหนูแบ่งต้นไม้ให้เขาเนี่ย
อ๋อ
นี่ดินเขาเนี่ย ดินพี่เขา
อันนี้ผมคือเอาไปสะสมนะไม่ได้เอาไปขายนะ
นั่นแหละ
มันต้องธรรมดา
มันต้องมี
สะสมไว้พอมากเขาก็ขายใช่ไหม
ของมันต้องมีไง <laughs> อันนี้แต่สวยๆดู
ก็เนี่ยผมซื้อมาต้นละ300เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวนก ยายพินมาจนหมาเชื่องแล้วอ่ะ
ต้นละ300เนี่ย ตอนแรกยังไม่โตขนาดนี้เลย
ไอ
ใบน้อยเดียว
<laughs>
มันเป็นจังหวะของเราไปซื้อ ที่หายบอลไม่เคยเห็นเลย จะแพงแตะไม่ลงเลยไปบ้ายแหลมเมื่อวาน1,500ป่ะโอ้โห
บ้านคนชื่อแหลม
เอาต้นเล็กไปก็ได้ นี่ก็หัวผมเพิ่งแยกออกเนี่ย ไปดูที่มันเป็นอะไร เนี่ย ไอ้นั่นเอาไว้ผมเล่นก่อน
ฮะ
จะเอาต้นไหน ต้นนี้ไม่ได้ผมเพิ่งซื้อมา
<laughs>
มันมีหู ต้นนี้เนี่ยผมเพิ่งจะซื้อมาเนี่ย300นั่นน่ะ มันมีหู
โห ไม่ไปเอาที่บ้านที่บ้านมีเยอะลิงอ่ะ
เอางี้
เอาไหน
เอางี้ผมเอาอันนี้ไปแล้วแถมอันนั้นให้ผมได้ไหม
เอาดิ
นะ
ก็มีค่าเท่ากันนะต้นหนึ่ง
เนี่ยผมเอาอันนี้ไปก็แถมอันนี้ให้ผมต้นหนึ่งกระถางเล็กเนี่ยมันได้เป็นปูนทั้งหมด2 4 6 8 4,000อันนี้แถมผม
แถม500เลยนะ
แหม
โห
ไอ้ต้น
ผม
นั้นเมืองการไอ้ต้นนั้นผมก็หมดเลย
โอ้โห
เขาบอกว่าทหารเมืองการใจดีนะโอ้
โอ้โห ใจดีไม่ใจดีแถมหนุมานคลองเมืองอะไรหนุมานจองถนน
เอาไม่ว่ากัน
โอ้โห
ก่อนผมอยู่คนเก้าอยู่
อ่ะ
ปวดใจปวดใจ
มานาน
ติดกับบ้านผมเลย
เอ้
ครับผม
ย ปวดใจขอได้ไหมต้นแถมเนี่ย
นี่ไม่ได้ไปมานานแล้ว
คนพามา
ไม่ได้ไปมายาวนานแล้วจังหวัดกาญ
จ้ะ นี่ถ้ามันยุ่งอะเดี๋ยวแวะไปซื้อไอ้กระดาษมือพี่กับแอปเปิล แต่ยังว่าเพื่อแฟนคลับต้องเสียสละ ถ้ามีหน่อแบ่งขายนะต้นเนี้ยขอเลยนะต้นเนี้ยบอกก่อนเพราะว่าไม่มี
ไม่มีปัญหา
จ้ะ
ก็บอกว่าผมมาซื้อแล้ว
มัน
ใครไปเอาคืนก็บอก
แต่อีต้นนี้กับอีต้นนี้มันคล้ายๆกันนะแต่อีนี้มันไม่มีด่าง
อีต้นเนี้ยเนี่ยถ้ามีหน่อขายคืนให้ผมหน่อหนึ่งนะ
ได้ครับผม
ให้ส่งผ่านมานั่น
จ้ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้แต่ต้องให้ออกหน่อนะแต่ถ้า
พี่ ที่บ้านมีแต่เล็ก
แต่
หนูให้พี่เลยต้นหนึ่ง
เดี๋ยว ผมต้องบอกก่อนนะว่า ต้องบอกก่อนถ้าหลวงพ่อที่ว่ามาเอาอยู่ประจำถ้าเขาเจอนะ ถ้าเขาเจอนะ แต่เขาชอบสีแดง
เนี่ยมี3 ใบเดี๋ยวหนูเอามาให้พี่ถ้าหนูผ่านมาวันไหนไม่เจอคนหนูก็จะมาวางไว้ให้เพราะที่บ้านมีอยู่3 ต้นต้นเล็กอ่ะ
เดี๋ยวงานฤดูหนาวเนี่ยแตะไม่ลงอีกปีนี้
เพราะว่า
เขามีไหมครับ
ม
มีงานีฤดูหนาวมาดูเหอะ
สิ้นเดือนนี้ตอนนี้มีแล้วเนี่ยตอนนี้มีแล้วต้นไม้เข้านานฤดูหนาวแล้วไปบ้านป้าเล็กก็ไม่เจอแล้วพาไปไหมล่ะเดี๋ยวพาไป
โชคเลย โชคเลยล่ะ
เข้าเมือง
ไม่ใช่นิดหน่อยเลยอ่ะ
พาไปเลยตอนนี้แหละ ไม่ต้องไปบ้านป้าเล็กหรอกบ้านป้าเล็กจะมีบอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะขนเข้างานฤดูหนาวแล้วเพราะวันที่27ใช่ไปเดี๋ยวพาไปเลยเนี่ย
เอออยู่กลาง
สำหรับเพื่อนยายพินอยากได้นะยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวพามาเนี่ย เพราะว่า รังบอนในนี้มันอยู่ใกล้บ้านยายพินจากคนบ้านเดียวกันเลยมาส่องให้ดูแล้วก็มาซื้อมาขายมาตกลงกันเอา เป็นแค่สะพานทางข้ามเฉยๆ เพราะว่ายายพินได้หนุมาน จองถนนก็ได้ไปจากที่นี่เนี่ยพี่เขาใจดีขายให้มาเป็น10 รอบ
นี่ถ้าผมไม่น่าลูกชายนะผมไม่ขายแล้ว
รำคาญเขา
ขายไปให้หมด
สวยทุกต้นสวยทุกต้น
เดี๋ยวถ้าเกิดเลี้ยงใหม่เยอะๆ ผมจะ หาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอ
ที่ผมไม่เอาเขาก็ไม่มีแล้ว
ใช่เพราะบอนของพี่นี่มีตัวนี้ไอ้ตัวก็ไอ้ตัวนั้นนะอีกสองกระถางนั้นน่ะ ถ้าเราไม่จับย้ายจับนะสองต้นเนี้ย บอกไว้ก่อน นี่จ้ะ มันชื่ออาจารย์คงหรือไงเนี่ยบางคนก็บอกอาจารย์คงบางคนก็บอกท้าวหิรัญพนาศูนย์มันมีสองชื่อยายพินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะ แต่เวลาเขางามแล้วเขาจะสวยมากเลยเขาจะเขียวครึ่งแดงครึ่งหนึ่งเลยจ้ะ
นั่นมาชื่อในตำนานขุนช้างขุนแผนน่ะผมจำไม่ได้
อาจารย์คงถ้าตะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกชื่อหนึ่ง
ท้าวหิรัญพนาศูนย์
ไม่ใช่
มัคควานรังสรรค์มันขายสามต้นเนี้ย
ไม่ใช่มันชื่อแบบไอ้ขุนช้างขุนแผนแล้วก็
อ๋อ
ขุนไกรขุนไกร
เนี่ยมันอยู่ในตับขุนแผนนะไอบอนตัวเนี้ยน่ะ
ขุนไกรขุนไกร
ไม้ใบพี่เขาก็มีเยอะนะสำหรับแฟนคลับยายพินนะจันนาคจันอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย จันนาคก็สวยมาก
ประเทศจันนี่
เสน่ห์จันมีทุกอย่าง
ขายไอ้จันอะไรนะ อะไรวะชื่อเหมือนเหนือ
จันประกายดาวอ่ะเหรอจะบุตรสลักเหรอประกายดาว
กายดาว กายดาว ขวดไป9,000
โอ้โห
ขายผมไปขาย17,000โอ้โห ผมไม่ได้งงเป๊กเลย
จันนาคประกายดาวบุษราคำที่เขามีทุกอย่างจ้ะ
ผมนี่มึนใจพวกนี้จริงๆโอ้โหมันเล่นอะไรต้นไม้ตั้ง15,000ซื้อเอาไป
ถ้าเขาถูกใจพี่ราคาหลักหมื่นเขาก็ซื้อกันเนาะ เนี่ย หน้าทองด่าง สวยมาก ไอ้นี่อัญมณีสามสี ไม้ใบสวยๆของพี่เขาก็มีเยอะนะ เนี่ย มันมีด่างแล้วหนูอะที่ว่าชอบจริงๆเลยนะเนี่ย กลับไป
เลี้ยงไม่ขายมันก็เต็มบ้านไปหมด
ใช่ เหมือนไก่ชนน่ะถ้าแพงแล้วไม่ขายนะนี่เดี๋ยวจะเล่าให้พวกเราอะเนาะ
มันแล้วแต่บางคนนะมั้ง
แล้วแต่บุญวาสนาครับผม
อ่ะเดี๋ยวเจ๊พินจบคลิปนี้ก่อนเนี่ย
ว่าจะเจอช้าเจอเร็ว
อันนี้แฟนคลับ
เอาละตอนอยู่นี่ก็หากินกันไปแหละ
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่นาน
ไปทุกคนเนาะ
60-70 ปีนี่แป๊บเดียวเอง
ครับผม
เดี๋ยวก็ล้าแจ่ม
ก็เนี่ยผมว่า